ฮัลโหล สวัสดีครับ มาแก้โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์บอกว่า แมวบวกหนู เท่ากับ สิบ กิโลนะครับ เอาแมวไปรวมกับหนูนะครับ เท่ากับ สิบ นะครับ สิบ ก็คือ สิบ กิโลแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไม่เขียนหน่วยนะครับ อันที่สองนะครับ หมาบวกหนูนะครับ หมาบวกหนูนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วสิ่งสุดท้ายที่โจทย์ให้มาก็คือ หมาบวกแมว เท่ากับ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ ผมก็จะกำหนดให้เป็นสมการดังนี้ อันแรกแมวบวกหนูเท่ากับ สิบ นะครับ กำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่ง หมาบวกหนูเท่ากับ ยี่สิบ ให้เป็นสมการที่สอง แล้วก็หมาบวกแมวนะครับ หมาบวกแมวให้เป็นสมการที่สามนะครับ ให้สวยงามดังนี้เราจะใช้วิธีการแก้สมการโดยกำจัดตัวแปร ผมเล็งและผมจะกัดกำจัดตัวแปรหนูออกไป นี่กำจัดตัวแปรหนูออกไป ซึ่งมันอยู่ในสมการที่หนึ่งและก็สมการที่สองใช่ไหมครับ ผมก็เลยนะครับ บอกว่านะวิธีทำนะวิธีทำผมก็จะเอาสมการที่สองตั้งนะครับ ลบด้วยสมการที่หนึ่ง ลบด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ว่า เห็นไหม เอาสองลบหนึ่งนะ เอาเขียนแบบละเอียดเลยละกัน สมการที่สองฝั่งซ้ายได้แก่นะครับ หมา เอาฝั่งนี้ดีกว่า เอายกมานี่ดีกว่านะครับ หมา วงเล็บเปิดหมาบวกหนูนะครับ ฝั่งซ้าย เอาไปลบกับนะครับ แมว บวกหนู นะครับ เท่ากับ สมการที่สองตั้งฝั่งขวาก็คือ ยี่สิบ ลบด้วย สิบ นั่นเอง นะครับ ที่นำสมการที่สองตั้งนะครับ ลบด้วยกันสมการที่หนึ่ง เพราะว่าฝั่งขวาจะได้ไม่ติดลบจะได้มองง่ายๆ นะครับ อ่า อีกทีนะครับ นี่ สมการที่สองได้แก่ฝั่งซ้ายได้แก่หมาบวกหนู นี่ไง หมาบวกหนู นะครับ เอาไปลบกับแมวบวกหนู นี่ไง แมวบวกหนู นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นนะครับ ยี่สิบ สมการที่สองตั้ง ยี่สิบ ลบกับ สิบ อ่ะ แบบละเอียดเลยเนาะ จากนั้นเราก็จะแตกวงเล็บนะครับ แตกวงเล็บออก ครับ นำลบนะกระจายคูณเข้าไปพัว กระจายคูณเข้าไปพัวนะครับ เพราะฉะนั้นวงเล็บหน้า ยังเหมือนเดิมครับ ก็หมาบวกหนูเหมือนเดิม แต่แตกวงเล็บออก นะครับ ลบไปคูณกับแมว ซึ่งแมวมีค่าเป็นบวกเนาะ หน้า อ่า ตัว หน้าแมวเป็นบวก แล้วลบคูณบวกจะต้องได้ลบ ก็ต้องไปลบแมว นะครับ แล้วก็ลบไปคูณกับบวกหนู ก็จะได้เป็นติดลบหนู นะ ขอไม่อยาก ขอไม่อยากสมมติตัวแปรนะ เอาง่ายๆเลย ฝั่งขวาก็จะเป็น ยี่สิบ ลบ สิบ ก็เหลือ สิบ นะครับ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น บวกหนูกับลบหนูจะหายไป ใช่ไหมครับ เหมือนหนูลบหนูก็หายไปนะ เหลือศูนย์ ดังนั้นฝั่งซ้ายก็จะเหลือ นะครับ หมา ลบด้วยแมว นะครับ เท่ากับ สิบ พอได้ตรงนี้มาปุ๊บ ขออนุญาตกำหนดให้เป็นสมการที่สี่ นะครับ นะ สมการที่สี่ เกิดอะไรขึ้นครับ สังเกตได้ว่าสมการที่สามกับสมการที่สี่เนี่ย ถ้าเรามาปะกันเนี่ย มองดูดีๆเนี่ย จะเป็นสมการเชิงเส้นสองตัวแปรใช่ไหม มีหมากับแมวเท่านั้น นะครับ นะ เราจะได้ว่าสมการว่าหมาบวกแมวจะได้เท่ากับยี่สิบสี่เนาะ แต่ถ้าหมาลบแมวจะเท่ากับสิบ ดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรเช่นกัน อ่ะ กำจัดตัวแปรใครดี อ่ะ ขออนุญาตกำจัดตัวแปรแมวแล้วกันนะ ผมมองว่าจะกำจัดตัวแปรแมว นะครับ ดังนั้นสังเกตได้ว่านะครับ บวกแมวกับลบแมวนะครับ ถ้ามันเอามาบวกกันปุ๊บมันจะหายไปทันทีเนาะ ผมจึงเอาสมการที่สามกับสี่เนี่ยมาบวกกัน นะครับ จะกำจัดนะตัวแปรแมวออก ครูผมก็จะเอา สมการที่สามบวกสมการที่สี่ นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ เอาแบบละเอียดอีกแล้ว นะ เอาสมการที่สามตั้งก็คือหมาบวกแมวเนี่ยนะ วงเล็บเปิดหมา บวกแมว อันนี้แบบละเอียดเลยนะ อาจจะเขียนยาวหน่อยนะครับ เอาไปบวกกับ หมา ลบแมวของสมการที่สี่ นะครับวงเล็บปิดเท่ากับ สมการที่สามฝั่งซ้ายเป็นยี่สิบสี่เอ้ยฝั่งขวาขออภัยยี่สิบสี่แล้วบวกด้วยสิบ นะครับ นะยี่สิบสี่กับสิบมาบวกกันเนาะเพราะเราเอาสมการที่สามกับสี่มาบวกกัน จากนั้นเราจะแตกวงเล็บเนาะอ่าด้วยความละเอียดนะครับหมา บวกแมววงเล็บแรกยังอยู่เหมือนเดิมเพราะมันเป็นตัวตั้งนะครับ ต่อไปเรากระจายบวกเข้าไปครับบวกคูณบวกก็ได้บวกเนาะบวกคูณลบก็ต้องติดลบมันก็จะกลายเป็น นะครับ บวกหมา แล้วก็ลบแมว นะครับเท่ากับสามสิบสี่ อ่าต่อจากนั้นจะเห็นได้ว่า นี่ บวกแมวกับลบแมวลบกันจะเหลือศูนย์ออกไปนะครับก็จะเหลือฝั่งซ้ายอะไรครับหมาบวกหมาหมาหนึ่งตัวบวกหมาหนึ่งตัวก็กลายเป็นหมากี่ตัวครับ สองตัวก็กลายเป็นสองหมา นะครับส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นสามสิบสี่ นะ จะเกิดอะไรขึ้นครับนะสองคูณกับหมาอยู่ใช่ไหมเพราะนั้นเราย้ายไป เราย้ายสองไปหารครับก็จะคือ สามสิบสี่ส่วนด้วยสองเนาะเอาสองย้ายไปหาร นะคิดเลขไปคิดเลขมาตัดทอนสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเหลือเศษหนึ่ง สองอะไรสิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่นะครับส่งผลให้ได้ว่าหมานะครับ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับหมาก็จะหนักเท่ากับสิบเจ็ดกิโลกรัม นะครับนะ นี่ได้แล้วหมาตัวแรก นะครับ อยากได้แมวทำไงล่ะเราก็แทนหมาเข้าไปในสมการสักสมการหนึ่งนะครับที่ง่ายๆเลยนะครับนี่ไงเอาไปแทนในสมการที่สามก็ได้นำหมาเท่ากับสิบเจ็ดกิโลกรัมเนี่ยไปแทนในสมการที่สามเนาะก็จะได้แมวอ่ะแทนต่อ นะครับ แทนค่า หมา เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ ใน นะครับสมการที่สามเนาะเมื่อกี้ใช่ไหม สมการที่สาม จะได้ว่าอะไรเอ่ยนะครับ หมายความว่าไงอะไรที่เป็นหมาในสมการที่สามเราจะแทนด้วยสิบเจ็ดลงไปเนาะนะเนี่ยแทนสิบเจ็ดลงไปก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดบวกแมวเท่ากับยี่สิบสี่ เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับสิบเจ็ดมันเกะกะอยากหาน้ำหนักของแมวใช่ไหมเกะกะอยู่มันบวกอยู่เราต้องย้ายไปลบก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ลบด้วยสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นแมวออกมาจะได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ลบสิบเจ็ด เจ็ดและแปด เก้า สิบเอ็ด สองอ้าวเหลือเจ็ด นะครับเหลือเจ็ดกิโลกรัมนะครับได้แล้ว นะครับ เพราะนั้นเราก็ได้น้ำหนักแมวไปแล้วครับ เท่ากับ เจ็ด กิโลกรัมแมบเข้าไป นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วอยากหาหนูใช่ไหม อยากหาหนูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่สมการของหนูนะครับ เอาหมาไปแทนในสมการที่สองก็ได้นะ เออ เอาหมาไปแทนในสมการที่สองก็ได้ นะครับ ก็จะได้หนูออกมานะ อีกรอบหนึ่งนะ แทนค่าหมา นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด ในสมการที่สอง นะครับ เราก็จะได้ว่าอะไรที่เป็นหมาแทนด้วย สิบเจ็ด เนาะ กลับไปดูสมการครับ นี่แล้วก็แทน สิบเจ็ด ลงไป ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด บวกหนู เท่ากับ ยี่สิบ สิบเจ็ด บวกหนู เท่ากับอะไรนะ ขออภัย ยี่สิบ อือหือ อยากรู้หนูใช่ไหม สิบเจ็ด มันเกะกะ เพราะฉะนั้นมันบวกอยู่จึงย้ายไปลบครับ จึงได้ว่านะครับ หนูก็จะเท่ากับ สาม กิโลกรัมเนาะ อ่า โจทย์อยากรู้อะไรครับ กลับไปที่รูปครับ โจทย์อยากรู้ว่าน้ำหนักของน้องหมา น้องแมว แล้วก็น้องหนูเนี่ยนะครับ จะหนักเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำหนักทั้งสามตัวเนี่ยมารวมกัน ก็จะได้ว่า ดังนั้น นะครับ หมา บวกแมว บวก หนู นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบเจ็ด เนาะ หมาเท่ากับ สิบเจ็ด กิโล บวกกับ เจ็ด ครับ แล้วก็บวกกับ สาม นะครับ คำตอบที่ได้เอาบวกกันอย่างรวดเร็วนะ เจ็ด บวก สาม ได้ สิบ เนาะ ผสม สิบ สิบ ไปบวกกับ สิบเจ็ด จึงได้ ยี่สิบเจ็ด กิโล เป็นคำตอบแล้ว นะครับ อันนี้คือใช้สมการนั่นเอง สวัสดีครับ